เครื่องบินขับไล่ที่สะท้อนความก้าวหน้าในการวิจัย และพัฒนาเทคโนโลยีทางการทหารของจีน ที่ปัจจุบันมีการผลิตเข้าใช้งานในกองทัพ รวมถึงความพยายามในการทำการตลาดเพื่อส่งออกไปยังประเทศต่างๆ ที่ต้องการได้อีกด้วย และนี่คือ 3 เครื่องบินขับไล่หลักที่จีนผลิตออกมาใช้เองแบบครบวงจร 1. เครื่องบินขับไล่ล่องหนยุคที่ 5 เฉิงตู j20 คาดการณ์กันว่ามีขีดความสามารถเทียบเคียง f35 ของสหรัฐ แถมยังสามารถแบกน้ำหนักอาวุธ และเชื้อเพลิงได้มากกว่า f22 Raptor ตัวเทพของสหรัฐได้อีกด้วย 2. เครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์เฉิงตู j10 เทียบเคียง f16 รุ่นครองตลาดโลกจากสหรัฐ j10 เป็นเครื่องบินรบหลากบทบาท ขนาดเบา มีความคล่องตัวสูง ติดตั้งอาวุธได้หลากหลาย 3. เครื่องบินขับไล่ล่องหน แบบล่าสุดที่เพิ่งทำการเปิดตัวไปไม่นานมานี้เซินหยาง J35A เครื่องบินรบขนาดกลาง ที่ออกแบบมาใช้งานบนเรือบรรทุกเครื่องบินของจีนโดยเฉพาะ และทั้งหมดนี้คือ 3 เครื่องบินขับไล่หลักของกองทัพจีนที่พัฒนาและผลิตขึ้นมาใช้เอง พร้อมที่จะทำการตลาดส่งออกให้แก่มิตรประเทศที่ถูกกีดกันจากตลาดอาวุธหลักอย่างสหรัฐอเมริกา